สวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะท่านใดที่แบบว่ามีความหลงใหลนะคะของ ศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะหรือว่าหลงใหลในเรื่องของพลังงานนะคะการเชื่อมต่อกับพลังงานการ healing นะคะหรือใครที่เป็นสายมูแบบ มูจ๋า <laughs> มูแบบ spiritual มูแบบว่าตื่นรู้มูแบบว่า healing นะคะคลาสนี้เหมาะกับคุณนะคะคนที่หลงใหลแต่อยากจะอ่านไพ่เป็นนะคะอยากจะดูดวงเป็นอยากจะเชื่อมต่อเป็นทำยังไงอยากจะเล่าเรื่องเป็นอะไรอย่างเงี้ยคลาสนี้เหมาะกับคุณหมอโบออกแบบมานะคะกับโปรแกรม5วันสอนสดผ่านซูมนะคะคุณสามารถดูดวงเป็นได้เลยในคลาสนะคะเรียนเสร็จดูดวงเป็นเลยนะคะสามารถประกอบอาชีพได้หรือว่าบางคนนะคะไม่ไปประกอบอาชีพแต่ว่าเขาอะเรียนเพื่อปรับนะคะพื้นฐานความรู้ทัศนคติหรือว่ามันมีเส้นทางของการเปลี่ยนชีวิตนะคะมันได้อะไรเยอะมากไม่ใช่แค่แบบว่าเฮ้ยแค่ดูดวงเป็นเท่านั้นนะคะมันมีแบบ เสน่ห์นะคะที่น่าค้นหาอยู่ในนี้เอาละค่ะคลาสนี้เหมาะกับใครบ้างนอกจากเหมาะกับคนที่หลงใหลแล้วยังเหมาะกับคนที่อยากจะต่อยอดหรือเหมาะกับมือใหม่แต่อยากจะเป็นมืออาชีพก็ได้นะคะเพราะว่าออกแบบมาเพื่อมืออาชีพเลยแต่คุณไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานเพราะว่าหมอโบสอนตั้งแต่แบบ new beginning ให้เลยนะคะตั้งแต่แบบใบแรกจนถึงใบสุดท้ายเลยนะคะเป็นแบบว่า ความหมายที่ละเอียดแล้วก็ยังต่อยอดนะคะด้วย keyword ของจิตวิญญาณนะคะทั้ง78ใบคุณจะได้นะคะการแบบอ่านไพ่เป็นในเรื่องของ1ใบ3ใบ10ใบนะคะหรือว่าการอ่านไพ่เล่าเรื่องการอ่าน pickacard นะคะการจูน energy นะคะหรือว่า healing ในเรื่องของ spiritual นะคะเพราะว่าหมอโบก็จะสอน7จักระนะคะทั้ง7จักระให้เป็นพื้นฐานเพื่อเอาไปใช้ใน78ใบได้ด้วยนะคะนอกจากนั้นนะคะยัง deep ขึ้นไปอีกคุณสามารถหาสัญลักษณ์นะคะจากไพ่วันเดือนปีเกิดลักษณะนะคะสถานที่ timing หรือว่าช่วงนะคะช่วงวันช่วงเดือนช่วงแบบอายุอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าวันมงคลเลขมงคลได้หมดนะคะ Amazing ตรงนี้รวมไปถึงแบบ ดูให้ deep นะคะงานเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็สามารถประกอบอาชีพได้นะคะต่อยอดนะคะจาก passion จากแรงบันดาลใจของคุณให้สามารถเป็นแบบรายได้ income ได้นะคะหรือไม่เอาอ่ะฉันแบบเหลือเฟือแล้วฉันแค่อยากจะรู้เรื่องฉันแค่อยากจะแบบว่า เรียนรู้เพราะฉันรักและฉันก็หลงใหลอันนั้นได้ยิ่งดีเหมือนกันนะคะเอาล่ะ master นะคะของเราคือทุกอย่างมัน exclusive อยู่ในนี้นะคะในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยไม่ว่าอะไรที่เป็นข้อมูลอัปเกรดใหม่ๆนะคะหมอโบก็จะแบบให้ฟรีโดยไม่มีการแบบว่าไปเปิดห้องแล้วก็มา exclusive นะคะไม่มีดังนั้นสบายใจได้โอเคคุณจะได้อะไรนะคะวันที่สมัครคุณจะได้แน่นอนคุณจะได้ไพ่ นะคะในห้อง เพื่อเราจะเป็นฝึกฝนกันนะคะจะมีแบบว่า ต้องบอกก่อนว่าเราจะเรียนกันแบบจริงจังมากเรียนทั้งหมด5วันนะคะแต่สอนสดผ่านซูมอัดวิดีโอไว้ให้แต่ ขอคนที่ตั้งใจแล้วก็จริงใจเพราะว่า3วันแรกจะเป็นวันที่แบบจริงจังนะคะขอคนที่มีเวลาแล้วก็พร้อมนะคะพร้อมทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจนะคะเพราะว่า แค่ความหมายนะคะเหมือนเราอะเรียนวิชาวิชาหนึ่งนะคะแค่ช่วง timing เนี่ยดังนั้นมันไม่ใช่อะไรที่แบบไปซอยได้ขนาดนั้นดังนั้น5วันเต็มๆของคุณจะเป็น5วันที่แบบ เป็นแบบ timing ของทองคำเลยทีเดียวนะคะดังนั้นขอคนที่แบบเวลา match นะคะเวลา match แล้วก็มีความพร้อมนะแล้วก็ใจรักด้วยนะคะคุณจะได้ไพ่1สำรับแล้วก็นี่จะเป็นรุ่นสุดท้ายนะคะที่จะมีให้ นะคะคือสร้อยหินเป็นสร้อยหินแท้นะคะปรับพลังงาน นะอันนี้จะเป็นแบบฮอกอายนะคะป้องกันคุณไสยมนต์ดำนะคะเจาะลึกในเรื่องของการพยากรณ์แบบแม่นมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ protection นะคะแล้วก็สมาธิส่วนตัวนี้นะคะ สีเดียวกับเล็บเลยก็จะเป็นลาพิลาชูลีนะคะอันนี้จะช่วยในเรื่องของอุดรอยรั่วของการเงินนะคะหรือตาที่3นะคะเป็นหินแห่ง wisdom นะคะปัญญาญาณนั่นเองนะ อ่ะ2ใครที่แบบสมัครมาก่อนนะคะถ้ายังแบบมีสิทธิ์ได้เลือกคุณจะสามารถเลือกได้นะคะว่าเส้นไหนดีแล้วคุณจะได้เอกสารนะคะ1สำรับ1ฉบับเนาะแล้วก็คุณจะได้คลิปเตรียมตัวนะคะ3คลิปนะคะให้คุณไปแบบนอนฟังเพลินๆนะคะปรับพื้นฐานนะคะแต่ว่าในห้องจริงก็จะสอนมาอีกครั้งหนึ่งนะ เอาละค่ะ ขอคนที่ตั้งใจถามว่ามีแบบแบ่งชำระได้ไหมหมอโบมีค่ะแต่ขอคนที่แบบซื่อสัตย์แล้วก็ อยากจะเรียนจริงๆนะคะมี ถามแอดมินมาได้นะคะเอาละค่ะช่วงวันเรียนเราก็จะเรียนต้นเดือนแล้วก็ปลายเดือนนะคะซึ่งห้องหนึ่งตอนนี้น่าจะว่าง2ที่นั่งถ้าคุณทักมาคุณได้โปรโมชั่นงามมากนะคะ ไม่รู้ว่าจะทันไหมนะแต่ว่าถ้าทักมาวันที่เจอคลิปนี้นะคะก็จะได้โปรโมชั่นนะคะถ้าทันนะคะเพราะว่างแค่2คนเท่านั้นนะเราเรียนกัน6 7 8นะคะส่วนห้องที่2นะคะยังได้โปรโมชั่นนี้อยู่นะคะคือเราจะเรียนกัน26 27 28 มิถุนายนนะคะเพราะว่าปีนี้หมอโบสอนแค่3ครั้งเองนะนี่เป็นครั้งที่2นะคะนี่เป็นครั้งที่2แล้วก็มีใบประกาศนียบัตรให้ด้วยนะคะมีใบประกาศนียบัตรให้ส่วนดูดวงส่วนตัวนี้ดูในคาบอยู่แล้วนะคะคาบ4คาบ5เนาะ เพราะว่ามันจะมีแบบเวิร์กช็อปแยกย่อยที่สำคัญนะคะหมอโบก็มีการสอนนะคะ การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์สำหรับใครที่อยากจะต่อยอดนะคะจากความหลงใหลของเราให้กลายเป็นแบบ อุ๊ยฉันทำในสิ่งที่ฉันรักอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นแบบอาชีพเสริมหรือว่าอาชีพหลักในอนาคตของคุณเนาะการ สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ยังไงสอนตั้งแต่แบบโห ตั้งกล้องนะคะสับไพ่วางไพ่นะคะฝึกพูดนะคะและที่สำคัญนะคะคลาสนี้ออกแบบมาเพื่อดึงศักยภาพในตัวคุณนะคะให้กล้าที่จะลงมือทำแล้วก็กล้าที่จะพยากรณ์นะคะและที่สำคัญนะคะมันเป็นแบบมัน challenge คือคุณจะสามารถที่จะเชื่อมต่อพลังงานกับไพ่ นะคะเป็นกับจิตวิญญาณภายในของคุณนะคะแล้วก็กับจักรวาลได้ด้วยหรือว่าพลังงานรอบตัวของคุณนี่คือสิ่งที่ Amazing แล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะคะซึ่งเขาทำได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นดวงงานเงินสุขภาพโชคลาภ pickacard Random 1ใบ3ใบ5ใบ10ใบ yes หรือ no นะคะหรือว่า Guide Energy ของคุณรายวันก็ได้นะคะอันนี้โคตรคุ้มเลยแล้วแบบราคานี้คือแบบว่าให้เหมาะกับช่วงแบบเศรษฐกิจนะคะมีการ ปรับโปรโมชั่นให้นะคะถ้าคุณสนใจนะคะเชื่อเหอะว่าคุ้มแน่นอนนะคะจะไม่มีผิดหวัง เอาล่ะถ้าหมอโบขาดสิ่งใดที่แบบไม่ได้พูดนะคะก็ทักหาแอดมินได้เลยนะคะถ้าอยากแบบ มาเรียนด้วยกันหวังว่าเราจะได้เจอกันความชอบดึงดูดความชอบนะคะมาแบบ เปิดประตูของคุณนะคะเพราะประตูบานนั้นรอคุณอยู่นะคะเจอกันนะคะเลิฟๆค่ะ